เรื่องเล่าสุดช็อก สนับสนุนโดย
จุ๊บไลเกอร์
พอได้ลอง นมถั่วเหลืองแท้เต็มเมล็ด มันช็อก ช็อกโกแลตเข้มข้น แลคตาซอยรสช็อกโกแลตสูตรใหม่ น้ำตาลน้อยลง อร่อยมาก
ฟังชื่อเรื่องนะครับมนต์มหากี ผีหวงโกศ แค่ชื่อก็คิดไปไกลแล้วครับพี่แทนครับ พี่แทนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แทนครับผมได้ดูคลิปที่พี่แทนส่งมาสำหรับการเล่าเรื่องนี้
เคยผ่านใช่ไหมตรงนั้นเคยผ่านไปไหม
นึกไม่ออกเลยพี่แทนตรงไหนครับ
ไม่เคย หลังโรงแรมรัตนโกสินทร์
อ๋อ เคยผ่านแต่ก็ไม่ได้
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
เคย
เดี๋ยวนี้ข้างหน้ามีแผงพระด้วยนะ
มีฮะ
ปออสไปเตะดูสิตรงวันน่ะ
มี แต่ว่าไม่ได้สังเกต
รู้แหละรู้อีกไม่เคยไปทำไมรู้
เคยไปอยู่
ไปหาแผงพระหรือไปหาอย่างอื่นตรงนั้นน่ะ
<laughs> ไม่ได้ไปหาแผงพระไม่ได้ไปหาอะไรทั้งนั้นแหละครับพี่แทนไปแบบเดินผ่าน เดินจากนู้น
มันเป็นที่เก่าๆทั้งนั้นนะแล้วแก ถ้าจะนับจริงๆก็คือเขาเป็นน้องทวดผมอ่ะ
ฮะเจ้าของวังใช่ไหมครับ
เป็นน้องทวดแต่คนละแม่นึกออกไหมฮะ
ฮะ
แต่แกจะเป็นคนค่อนข้างอภัพหน่อย
ฮะ
เบื้องบนไม่โปรด
ฮะฮะ
แกก็เลยจะแย่หน่อยจริงๆแกรับราชการอยู่ มณฑลอีสานเลยฮะแกคุมอีสานแล้วเมื่อก่อน
ฮะ
และแกเนี่ยเป็นคน สร้างจังหวัดขึ้นมาจังหวัดหนึ่งอะปอดเดี๋ยวนี้เจริญด้วย อุดร
โอ
คนอุดรต้องรู้จักชื่อแกเลยล่ะเพราะชื่อแกเป็นหนองน้ำใหญ่
้ ฮะ ฮะฮะโอเค
ใช่แล้วก็เป็นต้นสกุลที่คนอื่นรู้จักก็เป็นเครือญาตินะแต่ว่า อันนี้คือ ตัวที่ผมส่งรูปไปที่เป็นไม้เนี่ย
ครับ
ปออสสังเกตให้ดีกระเบื้องข้างบนเนี่ยเกือบ200 ปีนะ
เป็นดินใช่ไหมฮะพี่แทน
กระเบื้องที่มุงอ่ะใช่พวกนักเลงพระบอกเลยถ้าล่วงแล้วใครเก็บมาได้ให้แผ่นละ500
โอ้
จะไปแกะพระมั้งน่ะ เนื้อดินเผากระเบื้องเป็นร้อยใช่ไหม
ก็จะคง ฮะ
ใช่แล้วก็รูปที่เห็นต้นไทรใหญ่ๆไกลๆริบๆมันถูกเดี๋ยวนี้มันถูกกั้นไปหมดเลยปัจจุบันผมถ่ายประมาณเดือน2 เดือนนะฮะ
ครับ
ถ่ายตอนไปเอาเขาเรียกอะไรอ่ะไปเอาเข็มขัดคุณแม่ไปซ่อม
ฮะ ต้องบอกคุณผู้ฟังเพื่อนๆก่อนนะครับที่กำลังคุยกับพี่แทนเนี่ยพอดีพี่แทนส่งคลิปมาให้ซึ่งเป็นสถานที่แห่งหนึ่งเป็นบ้านโบราณแล้วก็มีต้นโพอยู่บริเวณนั้นซึ่งเป็นภาพที่เกิดเรื่องนี้ที่พี่แทนจะเล่าถูกไหมครับพี่แทน
ใช่
โอเคครับผมฮะ เชิญต่อครับพี่แทน
ก็จริงๆเนี่ยขึ้นไปไม่ได้แล้วนะแล้วก็ ทายาทคนสุดท้ายแกคงอายุเยอะแล้วนะคุณหญิงน้อยเนี่ยแล้วก็รู้สึกแกย้ายไปอยู่ข้างนอกแล้วลูกหลานก็คือ มีครอบครัวเขาก็ย้ายไปหมดแต่ที่อย่างนี้ยังเป็นกรรมสิทธิ์ของสกุลนี้อยู่
ฮะ
นะ บอกก่อนแล้วก็มีเขาบอกมีสกุลนี้อยู่ผมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่ามันกลายเป็นเหมือนกับให้เช่าที่ข้างๆผมไม่ได้ไปถ่ายมากเท่าไหร่ มันก็จะมีรถจอดกันเต็มไปหมดเลยอะ
ครับ
แล้วกลางคืนก็กลายเป็นนวดแผนโบราณอีกนะข้างหน้าไอ้แผงพระนั่นนะตรงนั้นกลายเป็นนวดแผนโบราณอีกเท่าที่พี่ขายน้ำเล่าให้ผมฟังวันนั้นที่ผมไม่เอาเข็มขัดคุณแม่ที่ซ่อมอยู่ตรงตอกคุดหลังกระทรวงที่ว่า
ฮะ
มีเขาเรียกอะไรนะแต่ผมต้องไปเรียกลุงถ้าคุณอ้อยก็ต้องเรียกปาแหละที่ว่าซ่อมทองเก่งๆโบราณเก่งๆใช่ก็เลยถ่ายให้คุณออสไว้ดูกะว่าจะเล่าเรื่องนี้
ฮะ ครับ
ก็เรื่องนี้ตอนที่แกรับราชการอยู่เป็นร้อยๆปีแล้วเป็นอาจจะร้อยกว่าปีด้วยที่แกรับราชการอยู่สมัยรุ่นร.5เนี่ยแกรับราชการอยู่มณฑลภาคอีสาน
ครับ
แต่แกก็จะเป็นแบบมีชื่อเสียงแล้วก็มีที่พักมีที่อะไรอ่ะคือจะใหญ่กว่านี้เยอะเป็นตึกแต่ทีนี้ว่าพอแกย้ายกลับนึกออกไหมพอหมด เขาเรียกอะไรหมดช่วงจังหวะชีวิตที่แกรับราชการแกกลับมาเนี่ยพอแก60ปลดเกษียณมาเนี่ยแกก็ต้องมาอยู่ที่กรุงเทพ
ฮะ
แล้วทีนี้พอที่กรุงเทพเนี่ยความที่แกไม่เคยอยู่เลยตอนนี้ออกไหมทั้งชีวิตคือรับราชการทั้งชีวิตเหมือนบอกว่าทำงานตั้งแต่หนุ่มอ่ะพอปลดเกษียณบางทีกลับมาก็เหมือนกับไม่มีนั่นเนาะ
ฮะ
ทีนี้รัชกาลที่6เขาก็เลยให้ซื้อที่ตรงนี้จากพญาคนหนึ่งอ่ะ เนี่ยก็เนี่ยที่ตรงนี้ให้
ฮะ
คือผมพยายามจะเลี่ยงไม่เอ่ยชื่อท่านเนาะ
ฮะ ฮะ
มัน ลูกหลานเขายังเยอะอยู่มันก็เหมือนเป็นญาติกันอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นสายเดียวกันกับผมไง
ครับ
แล้วเสร็จแล้วแกก็จะพับหน่อยเบื้องสูงไม่ค่อยปลื้มเพราะว่ามันมีปัญหาแต่ข้างในแล้ว เรื่องมาจากเรื่องผู้หญิงกันนี่แหละ พูดกันไปพูดกันมาปุ๊บโดนกันทั้งยวงเลยลงโทษก็ต้องรู้อยู่สมัยนั้นใครใหญ่ก็ โดนละเหตุลูกหลานเข้าหน้ากันไม่ได้เลยแต่ตอนแกอยู่ที่นู่นเนี่ยแกมีคนรับใช้ที่เป็นผู้หญิงลาว
ฮะ
ป้าออส
ฮะ
เออ ชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วปู่เล่ามาให้พ่อฟังพ่อก็เล่าให้ผมฟังเสร็จแล้วพอผู้หญิงคนนี้พอเข้ามาก็ปฏิบัติพัดวีแกอย่างดีแต่อย่าลืมว่าภรรยาเอกแกโอ้โหดุมาก
ฮะ
เสือก็ไม่ปานปู่ผมบอกคือดุ คือ จะมีเมียน้อยได้เนี่ยถ้าไม่แกไม่เห็นชอบหรืออะไรนะอย่าหวังว่าจะมาเข้ามาได้
ฮะ
คือโดนกันเป็นแถบอ่ะเสร็จแล้วก็ แกตอนแกย้ายกลับมาปลดเกษียณเนี่ยแกก็พา พูดง่ายเหมือนต้นห้องแกไอ้คนครัวคนนี้ไอ้ผู้หญิงคนนี้มา
ครับ
คุณปู่บอกหน้าตาค่อนข้างดี แต่มาคราวนี้ไม่มาเปล่าดันเอาลูกสาวตัวเองมาด้วย
ครับ
มาฝากมาฝังแล้วอายุแค่15ป่ะออสแล้วสวยด้วย
ครับ
ก็สร้างความไม่พอใจให้กับ เมียเอกแกเนาะเมียหลวงแกอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บ พอมาอยู่เนี้ยตรงเนี้ยมาอยู่ที่ตรงเนี้ย ทำไปทำมาไม่รู้ แม่ลูกคู่นี้เขาเป็นยังไงแรกๆก็จงรักภักดีหนักๆเข้าเริ่มมีการไถ่ของไถ่เอาของจากวังออกไป
ครับ
ป้าออสนึกออกไหมว่าทำอะไร
ไม่รู้พี่
ขโมยของอะสิ
อืม
เริ่มแรกเลยตอนทำบุญ เมียเอกแกก็ไม่รู้หรอกภรรยาหลวงแกก็ไม่รู้ก็ทำบุญก็เรียบร้อยแล้วสมัยก่อนเนี่ยป้าออสคนโบราณนี่คือเขาจะมีอะไรที่ดีๆอ่ะ ก็คือช้อนทานข้าวทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ทั้งให้พระฉันทั้งแขกที่มาก็คือแกค่อนข้างมีชื่อเสียงนะสมัยนั้นแกก็คือว่า กับพญามั่งอะไรมั่งสมัยก่อนมานั่งทานอะไรเงี้ย
ครับ
คือช้อน100 ชุดอะป้าออสรู้ไหมทำด้วยแต่เป็นเงินจริงๆทั้งหมด
ครับ
ช้อนแล้วหนักมากผมเคยเห็นนะเป็นแล้วตรงปลายเนี่ยเป็นก้นขอดๆคือหนักมากปรากฏว่าไอ้ลูกสาวเนี่ยค่อยๆทำทยอยเวลาจะกลับไปบ้านทีก็แอบเอาไปทีละ10 คู่
ครับ
ก็จะเป็นอย่างนั้น ก็ไม่รู้นิสัยเป็นยังไงแล้วเสร็จแล้วปุ๊บตอนที่อยู่กับแม่แม่เขาก็คุย กันไปคุยกันมาเงี้ยไอ้ลูกสาวก็บอกว่า อยากให้พ่อสบายเนาะอยู่ฝั่งนู้นน่ะประเทศเพื่อนบ้านน่ะ
ครับ
ก็พูดได้นะ
ครับ
อยู่ฝั่งลาวอ่ะก็อยากให้สวนเขตอัตตปืออ่ะก็อยากให้พ่อแม่สบายไปอยู่ที่นู่นแห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วไอ้แม่บอก มึงจะอะไรมึงก็แบบเป็นคนรับใช้ในนี้ก็ดีอยู่แล้วเงินก็ได้ เดี๋ยวว่ามันก็มีค่าทาสบริวารเกิดคนไทยเขาชอบมึงมึงก็กลายเป็นคนไทยไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บอกอุ้ยหนูไม่หยุดแค่นี้หรอกหนูอยากรวย
โอ้
มันว่าอย่างเงี้ย
ครับ
ดูที่ผู้หญิงคนไทยอ่ะพอเขาได้แต่งงานกับมีหน้ามีตาไปอ่ะเขาก็ร่ำรวยหนูก็อยากเป็นอย่างนั้นมั่ง
อา
มันก็พูดอย่างนี้นะบอกมึงไงอย่าพูดให้เขาได้ยินนะถ้าได้ยินน่ะเดี๋ยวเนี่ยน่ะข้างบนน่ะจะมีปัญหามึงกับมึงอะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ
ก็พูดอย่างนี้เนาะอะไรเสร็จแล้วมันก็ทยอยเอาของออกไปเรื่อยเลยโดยที่เขาไม่รู้พอร้อยคู่อย่างเงี้ยมันหายไป10
เออ
คู่มันก็จะรู้ไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
แต่มันดูรู้ว่ามันเป็นเงินแท้มันก็ทยอยเอาเวลามันจะกลับบ้านมันทีเงี้ยหมายถึงว่าช่วง อะไรเข้าพรรษาหรืออะไรกลับหลายวันอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะไปอ่ะมันก็คือมันก็จะแอบเอาไป มันขโมยคือของเงี้ยไปเสร็จแล้วปุ๊บพอไปถึงที่นู่นเนี่ยมันจะมีพี่สาวแม่เขาอยู่คนที่อยู่ที่นู่น
ครับ
ปรากฏ ป้าออสเชื่อไหมเขามีสามีอยู่ในบ้านนะ3 คน
โอ้โฮ
อยู่ด้วยกันนะ
คือป้าใช่ไหมครับ
3 คน อยู่เป็นครอบครัวเลย3 คนแล้วอยู่ด้วยกันน่ะแล้วเมียคนเดียว
ครับ ครับ
มันก็ตอนกลับมาอีกทีเนี่ยตอนกลับมามันก็มาถามบอกแม่ ทำไมป้าหยุดน่ะ แต่หยุดป้าหยุดอ่ะเขามีสามีต้อง3 คนอยู่ได้ยังไงอ่ะสามีเขาจริงๆเหรอไม่ใช่ญาติเหรอโอ้ก็ป้ามึงสวยไงป้ามึงอ่ะมึงอยากจะ
ครับ
มึงทำไมต้องมาถามนี่มึงอย่างนี้บอกหนูก็อยากมีเมตตามหานิยมอย่างป้ามั่งอ่ะทำไมผู้ชายลุมรักแต่ป้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จนกระทั่งมันอีกรอบหนึ่งมันไปรู้สึกจะเป็นปีใหม่มันไปอีกทีหนึ่ง
ครับ
มันก็เลยไปถามป้ามัน
ครับ
ป้ามันก็บอกว่า กลัวมีของดีมึงอยากรู้จักอาจารย์ไหมล่ะเดี๋ยวกูจะพาไปอะไรเงี้ย
ครับ
แต่แบบว่ามึงคงไม่มีตังค์หรอกมึงก็แค่เป็นคนรับใช้อยู่ในกรุงเทพ แต่ป้าเขารวยไงเขามียุ้งข้าวมีข้าวมีอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืม
คือเสียข้าวทีกูเสียเป็นครึ่งครึ่งยุ้งเลยนะอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอพูดเสร็จปุ๊บมันควักมาจากอกเสื้อเลยป่ะออส
ครับ
ไอเด็กคนเนี้ย รู้ไหมอะไร
ทองเหรอพี่
ฝาโกด
อาฝาโกศ
แต่ไม่ใช่โกดธรรมดานะฝาทองคำแล้วมีอัญมณีติดด้วย
โอ้ขโมยมาอีก
ใช่มันแสบไม่แสบ
อืม
ตอนนี้คือตัวเจ้าของอ่ะเขาเสียไปได้ปี2 ปีแล้วเสร็จแล้วลูกชายเขาคนโตอ่ะ
ครับ
บ้านก็จะมีลูกหลายคนเขามีหลายเมีย
ครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บลูกชายที่เขาอยู่เนี่ยไม่ทันรู้เพราะไอเนี่ยมันอยู่จนเขาไว้ใจมันก็เช็ดถูอะไรต่ออะไรโอ้ยมันขโมยไปหลายชิ้นแหวนเหวินก็มีหายไปแต่เมียเขาก็โทษเมียนู้นเมียนี้เมียเยอะนะป้าออสนึกออกไหม
ครับ ครับครับ
เมียคนที่1ไปโทษไอ้คนที่4บอกไอ้คนที่7เอาไปหรือเปล่าอะไร
เออ
หารู้ไหมล่ะไอ้พวกข้าทาสที่ไปเช็ดถูเนี่ย
ครับ
ล้วงไปล้วงมาก็ไม่รู้ถอดอาบน้ำเอาแหวนฉันหายแหวนทองหายอะไรเงี้ย
เออ
มันก็ขนไปเรื่อยจนไม่รู้คราวนี้กำเริบเสบสารความที่มันอยากจะ
รวย
ยายป้าเนี่ยยายเสยหยุดเขาบอกนะเขาบอกกูเสียข้าวเป็นครึ่งครึ่งยุ้งกับหมดยุ้ง
เออ อืม
มึงจะมีตังค์เหรอมัน
ครับ
คือตอนที่มันมาคราวที่แล้วอ่ะมันนั่งคิดเลยไงป้าออส
เออ
เอ๊ะจะเอาอะไร มา
มาแทนมาแลก
แลก มาทำมาให้เห็นค่าว่าราคามากกว่าข้าวครึ่งไอ้ครึ่งยุ้งของป้าว่าอะไรเงี้ย
ครับ
มันกลับไปมันคงไปเช็ดแล้วปรากฏว่าโกดอันเนี้ยมันอยู่ในตู้กระจกที่เป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
แล้วความที่จุดธูปไหว้กันทุกวันก็มันก็เขอะมืดมองไม่ค่อยเห็นป้าออสแล้วลูกหลานก็มีไม่ไปเช็ดดูว่าฝาหายไปหรือเปล่าปรากฏไอ้เนี่ยมันไปดันดันกระจกแล้วมันเอามือล้วงเข้าไปได้มือมันเล็ก
ครับ ครับ
มันไปหยิบเอาฝาโกดเขาออกมา
เออ
แล้วมันก็เอาไปอ่ะนึกออกไหมไปจ้างไอ้หมอนี่เขาตกใจอุ้ยมึงไปเอามายังไงเนี่ยกูเห็นจะมีโกดทองเหลืองโกด
อืม
ไอ้กระถางอะไรนี่มึงเอามายังไงเนี่ยเป็นน่ะไม่ต้องถามแล้วเอาป่ะไม่เอาก็จะได้เอากลับ
อืม
ถ้าเอาก็ทำให้ฉันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ทำพิธีอันเนี้ย คือทำพิธีเนี่ยคือพูดง่ายเมตตามหานิยมเขาก็สอนกระทงกระถามาเสร็จบอกมึงไล่กระถาเสร็จอ่ะมึงก็ต้องเอามือตบตรงของลับของมึงอ่ะ3 ทีนะ
ฮะฮะ
ก่อนจะออกไปคุยกับผู้ชายหรืออะไร ถ้าผู้ชายไม่ตามมึงมาถึงบ้านเป็น10 คนที่มึงเจอเนี่ยมึงมาเอาของมึงคืนไปได้เลย
อืม
แล้วเขาก็สั่งข้อห้ามมันต่างๆนานาห้ามกินฟักห้ามกินมะยมห้ามลอดใต้ราวผ้า
ฮะ
แต่เขาไม่ได้พูดว่ามนมันจะเสื่อมได้ยังไงถ้าเกิดเป็นไอ้อะไรนะเกิดทำผิดข้อกฎบังคับของเขา
ครับ
แล้ว พ่อผมพูดด้วยว่ามนอันเนี้ยถ้าเกิดว่าทำผิดครูผิดผีขึ้นมานะป้าออด มันกลายเป็นปอบพูดงั้นนะคนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่รู้มันเป็นไงเป็นปอบยังไง
ฮะ ฮะ
เสร็จแล้วไอ้นี่ทำเลยตัดสินใจทำเพื่ออะไรรู้ไหม มัน จะมาล่อลูกเจ้าของบ้าน
อืม
มันอยากจะเป็นใหญ่ในเนี้ย คือรุ่นนั้นอะรุ่นพ่อเขาที่เป็นเจ้าของนะตายไปแล้วนี่ก็เป็นลูกชายที่รับมรดก
อืม
มันก็เห็นแก้วแหวนเงินทองมันอยากจะได้ทั้งหมดทั้งที่มันขโมยมามั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเสร็จแล้วมันก็กลับมายังไม่ได้โชว์เลยว่าเป็นยังไง ปรากฏเยป้าก่อนจะกลับมาเยป้าเขาดูมึงอยากจะดูไหมล่ะว่าของกูมีดีจริงไม่จริงไหนๆมึงทำมาแล้วอ่ะ
อืม
มึงจำไว้นะมึงท่องคาถาเนี้ยที่ท่องมนต์อันเนี้ยที่อาจารย์มันให้มาแล้วมึงต้องเอามือตบ3 ทีนะ
อา
ปรากฏเยป้ามันอ่ะเขาแกะ ไอ้จุงกระเบนเจอเบอร์ถุงให้ดูมันบอกมันตกใจมันมาบอกกับแม่มันบอกอุ้ยของป้าทำไมใหญ่นูนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
มันก็มาเล่าให้ฟังแต่แล้วตัวมันเนี่ยยังไม่ได้มาพอมาเสร็จปุ๊บลองก่อนเลย แทนที่จะลองกับเจ้านายข้างบนไม่กล้า
ฮะ
เมียเขาอยู่คนพลุกพล่าน ออกไปซื้อกับข้าวตอนเช้าไปชายหูชายตาแล้วก็ท่องมนต์แล้วก็ตบไปโอ้โหผู้ชายมาเต็มรั้วบริเวณที่ผมถ่ายให้ดูนะทุกวัน
ฮะ ฮะ
คุยกับผู้ชาย
อืม
ก็จะลากไปนอนหัวค่ำก็กลับสมซานก็มันอยู่อย่างนั้นกลายเป็นแบบเป็นคนเละไปเลยนึกออกไหมป้าออด
ฮะ ฮะฮะ
มันก็พยายามจะเหล่เขาอยู่อย่างเงี้ย พอครั้งสุดท้ายซึ่งมันเริ่มกำเริบเสบสารแค่กลายเป็นนิสัยขี้ขโมยไปเลย
อืม ครับ
ครั้งนี้เข้าไปคือ ทำเป็นไปถูไปอะไรเหมือนก็จะไปอ่อยเขานั่นแหละแต่พอดีเมียเขาอยู่ป้าออดคือเมียเขาจะตามสามีเขา
ฮะ
นั่นเลยคือบ้านเนี้ยทั้งตัวแม่ทั้งตัวลูกชายที่แต่งงาน เมียดุทุกคน
ฮะ
รู้ไหมมันทำยังไงคราวนี้เขาไปทำบุญวัดราชบดิตร
ฮะ
รู้สึกจะวันเสียของเจ้าของบ้านคือพ่อเขาอะใช่ไหม
ฮะ
เสร็จแล้วปุ๊บพอเสียเนี่ยปรากฏคราวนี้มันหนักข้อเลยมันไปขโมยสร้อยคอแล้วมีจี้พระราชทานด้วย
ฮะ
มันขโมยทีนี้มันขโมยเอาไปอีกแล้วมันก็ไปใส่นี้ในอกเสื้อมันมันบอกคราวนี้มันกะไม่กลับมาแล้วเดี๋ยวตอนเช้ามืดเนี่ยมันจะหนีไปเลย
ฮะ
มันจะหนีไปเลยมันว่าอย่างเงี้ย ใช่ไหมหนีไปเลยแล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถไฟแล้วไปต่อทางอีสานอะไรของมันเอาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอเสร็จแล้วป้าออสรู้ไหมทำไม มันก็แม่คุยกันเสร็จปุ๊บปรากฏอีแม่เมื่อตอนกลางวันเนี่ยเขาได้กินอะไรไอ้มะม่วงน้ำปลาหวานแล้วปวดท้องเฮ้ยกูปวดท้อง คือสมัยก่อนนี้ส้วมมันจะเขาเรียกเวทบอกนี่นึกออกไหมเขาจะขุดเป็นดินแล้วก็
ฮะ
พวกข้าทาสเขาก็จะเอาไม้อะ ไม้พาดสองอันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วห้องมันก็จะติดกัน คือกั้นเป็นไม้อะไรเงี้ย ปรากฏว่าอ๋อรู้ไหมมึงเป็นเพื่อนกูหน่อยมึงไม่ปวดเหรอเออหนูก็ปวดมันก็ไปด้วยกันแต่ของมันยังขโมยอยู่ในอกเสื้อมันที่เป็นผ้าแถบรัดอยู่นะ
ฮะ
ปรากฏ มันก็ไปนั่งอึแล้วก็คุยกัน บอกมึงไปคราวนี้มึงไม่ต้องมาเลยนะถ้าเขาจับได้มึงโดนตัดหัวแน่ๆเลยอะไรต่ออะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็นั่งคุยกันไปคุยกันมาปุ๊บสักประเดี๋ยวนึงได้ยินเสียงแม่มันพูด อ่ะ กูก็เอามาเหมือนกันสังวาน
อา
ก็เหวี่ยงสังวานนะข้ามมาอีกฟากหนึ่งมาให้มันดูห้อยลงมาอีนี่ตาลุกวาวเว้ยอีลูกสาว
อืม ฮะ
ใช่ไหมอีชื่อมณีตาลุกวาวเลยอุ้ยแม่ไปเอามายังไงเนี่ยเส้นใหญ่กับสร้อยหนูอีก
อา
ไหนไหนไหนแม่หย่อนลงมาสิมันคุยกันอย่างเงี้ยแต่ผนังมันกั้นแบบว่านึกออกไหม
ครับครับ
มึงเอาลองคล้องคอสิมึงชอบไหมล่ะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้นี่ก็เอาของเลยเอาเหมือนมึงลองสิของ ไอ้ทางนู้นก็เป็นเสียงแม่มันแต่ที่พูดนะไม่ใช่เสียงแม่มันนะ ที่มันได้ยินเป็นเสียงแม่ไม่ใช่นะ
ฮะ
พอมันคล้องคอปะออสนึกออกก็ป่ะ ปรากฏมันไม่ใช่เป็นสังวานทองที่มันเห็น มันเป็นเชือก
เออ
แล้วก็ลูดปุ๊บดึงคอขึ้นไปเลยนึกออกไหม
โอ้ โอ้เป็นบ่วงเหรอพี่แทน
ดึงอย่างเงี้ยดึงไปเลย อะไรนะ
เป็นบ่วงอย่างเงี้ยเหรอ
ก็มันนึกว่าสังวานมันเอามาคล้องแล้วไง
อา
เดี๋ยวจะเล่าต่อให้ฟังว่าพอมันลูดขึ้นเนี่ยไอ้ทางนู้นก็ดิ้นพับพับทางแม่มัน
อะฮะ ฮะ
เป็นบ่วงผูกคอทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็แบบเหมือนกับ เชือกอยู่ตรงกลางไอ้ผนังไม้ที่ก
โอ้โฮ อืมั้
นส้วมอ่ะ
อืม
ทั้งคู่เลย จนกระทั่งตอนเช้าไอ้พวกเด็กที่ทำกับข้าวมาปวดท้องจะไปเข้าห้องน้ำร้องกรี๊ดกันทั้งนั่นน่ะ อีตรงต้นไทรที่ผมถ่ายให้ดูอ่ะเลยไปหน่อยมันก็จะเป็นเวท
ฮะ
เขาเรียกเวทสมัยก่อนเนี่ยคือส้วมโบราณ
ฮะ ฮะ
ก็คือใช้ไม้นั่นแหละร้องกันกรี๊ดบอกไอ้สองคนแม่ลูกผูกคอตายแล้วปรากฏว่าสร้อยที่มันขโมยก็กระเด็นออกมาอยู่ข้างนอก เป็นจี้
ฮะ
เขาเรียกบุตรน้ำเพชรใช่ สร้อยเส้นกับ10
ฮะ
บาทของคุณย่าเขาเลยคนที่เจ้าของบ้านที่เสียไป
ครับ
ใช่ก็คือนั่นแหละ ก็คือมนไม่ได้ใช้กับ เจ้าของเลย
อา
กลายเป็นว่า นั่นน่ะมีเชือกผูกสองข้างทั้งแม่ทั้งลูกเลย แต่แล้วพอพระมาทำพิธีเขาบอกเลยว่าเจ้าของที่เนี่ยเขาโกรธมากที่ไปขโมยฝาโกศเขา
อ๋อ
เลยมาเอาคืนแล้วจะบอกให้เลยว่าไอ้เด็กผู้หญิงคนนี้ที่มันเละอยู่กับข้างนอกเนี่ยมันคือต้นฉบับต้นตำรับที่บอกป้าออสแล้วเริ่มหนุ่มรุ่นก่อนต้องรู้จักคืออะไรป้าออสรู้ไหม
อะไรพี่
ผีขนุน ที่มาของคำว่าผีขนุนคือตกกลางคืนมาคล้ายๆเหมือนกับมันทำผิดกฎน่ะ คือเหมือนไฟธาตุมันแตกมันจะมีอารมณ์แบบกับผู้ชายตลอดตกกลางคืนมันก็ปีนออกจากรั้วบ้านเนี้ยมันก็ไปเดินเลาะแถวต้น
ฮะ
ไอ้เลยเขาเรียกคลองอะไรนะคลองโอ่งอ่างนั่นน่ะ
ครับ
ตามต้นผีขนุนนั่นแหละ ไปคุยกับผู้ชายมีอะไรกับผู้ชายมันเลยเป็นต้นแบบของคำว่าผีขนุน
ฮะ อ๋อ
มีมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ฮะ
ผู้หญิงมันก็เลยแบบอุ้ยจำอีเด็กคนนี้ได้เว้ยมันได้ผู้ชายเรื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมาเป็นแหล่งเหมือนเขาเรียกอะไรมาแหล่งหากินเลยอ่ะ
ฮะ
คือมาดักผู้ชายกันตรงนั้นมันก็เป็นที่มาของผีขนุนก็คือมาจากไอ้เด็กชื่อมณีนี่แหละ
อืม อ๋อ
ก็คือแต่แม่เขาก็ตายไปด้วยเลย สมรู้ร่วมคิด
คือตายพร้อมกันเลยนะพี่แทน
ใช่แต่คนในนั้นน่ะคนในประมุขของในบ้านก็พูดว่ามันผูกคอตาย
ซึ่ง
เพราะว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เขาก็ไม่รู้ถูกไหมครับพี่แทนว่าใครเนี่ยเป็นคนขโมยของเขาก็ไม่
มัน เขาไม่รู้ มันหายไปแต่ละชิ้นหรอกมันนานๆมันเอาทีมฉลาดนะไม่ได้เอาทีติดแล้วของก็เยอะไง
ฮะ
แล้วมันเนี่ยเป็นคนสนิทที่เข้านอกออกในได้เพราะว่า ท่านที่เสียไปเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเอามันมาจากพูดง่ายๆเอามาจากอุดรแต่มันเป็นคนลาว
ฮะ ครับ
แถวอัตตปือ เอามาจากนู่นก็ค่าเก่าเต่าเลี้ยงนะแบบปลดเกษียณแล้วก็คือเอามาอยู่ด้วย
อืม
กลัวลำบากมันก็พ่วงเอาลูกมันมาแต่ลูกมันขี้ขโมย
ฮะ
แต่นี่ขโมยไปขโมยมาปุ๊บไอ้สร้อยยังไม่เท่าไหร่ไอ้ที่เขาโกรธเจ้าของบ้านเขาโกรธก็คือไปขโมยฝาโกรธเขา
ฝาโกศที่เอาไปแลกมนต์นะพี่แทนนะ
นั่นแหละ
อา
ก็เลยกลายเป็นว่าตัวโกรธเป็นทองอยู่แต่แล้วเนี่ย เนี่ยคุณหญิงน้อยที่เป็นทายาทเขาอยู่เนี่ยเขายังพูดเลยบอกว่าตอนหลังอ่ะ ท่านพ่อฉันอ่ะต้องทำฝาโกศไปปิดให้เหมือนเก่า
ฮะ
แต่กลายเป็นว่าหาทับทิมสวยมันเก่าไม่ได้แล้วต้องไปเอาทับทิมศรีลังกาไม่ใช่ทับทิมของไทยแล้ว
ฮะ โอ
ก็คือ้เขาก็มาเล่าให้พ่อผมฟังไงเพราะว่าแต่เขาจะแก่กว่าพ่อผม
ฮะฮะ
4-5 ปีนะ
ฮะ
แต่แกก็ไม่ได้อยู่ที่นี่บริเวณนี้แล้วล่ะแกก็ไปอยู่ที่อื่นได้ข่าวอยู่แถวปทุมวันน่ะทางสนามกีฬานู่นแล้วล่ะลูกชายเขาเอาไปอยู่
ฮะ
ที่นี่ก็เลยผมไม่รู้ว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของใครแต่รู้สึกว่าจะก็ยังเป็นของพวกเขาอยู่อ่ะแต่มันทำไมกลายเป็นเลอะเทอะเลอะล้างอย่างเงี้ยไม่รู้น่ากลัว
ใช่ผมดูภาพแล้วก็น่ากลัว
มัน น่ากลัวกลางคืนก็มืดๆแล้วอีกาเต็มเลยนะป้าออสได้ยินเสียงมันบ้างไหมนะ
ฮะ โอ้
ส่งคลิปไปอ่ะ
ผมไม่ได้มากลางคืนพี่ <chuckles>
ไม่ใช่หมายถึงว่าเสียงอีกากลางวันนะป้าออสได้ยินไหมที่มันส่งคลิปไปอ่ะ
อ๋อไม่ได้เปิดเสียงผมดูแต่ภาพ
ผมเห็นอีกาเป็นร้อยเลยวันนั้นน่ะอยู่ตรงต้นไทรอ่ะ
ฮะฮะ ฮะ
ต้นไทรก็ยังไม่โค่นนะต้นไทรยังอยู่ต้นไทรต้นนั้น200 ปีแล้วมั้งน่ะ
อ๋อคือต้นไทรตรงนั้นใกล้ข้างๆนั้นเป็นเวทใช่ไหมพี่ เป็นห้องน้ำเนาะโอ้
เวทใช่เขาทำเวทแล้วก็รั้วริมอ่ะก็จะเป็นบ้านพวกคนใช้อ่ะบ้านพวกนางรับใช้อ่ะแต่ตัวไอ้อาคารใหญ่ที่ป้าออสเห็นนั่นน่ะแกเสียที่นี่ด้วยนะเจ้าของอ่ะ
ฮะ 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 อ๋อ
แกเสียนั่นแหละนั่นนะอันนั้นเลยล่ะ
ฮะฮะ
ตัวอาคารไม้อันนั้นเลยใช่ แล้วโกศน่ะมันก็อยู่ในห้องนอนแก ทีนี้ก็ถูไปถูมาไปขโมยเขาฉิบ
ซึ่ง
รู้ว่าเป็นทองไง
ปัจจุบัน ปัจจุบันตัว
รู้
ฮะพี่แทน ผม
อะไรนะครับ
กำลังจะถามว่า อาคาร โครงสร้างที่เห็นตรงนั้นน่ะพี่แทน
เหยียบไม่ได้เลย
ปัจ ผุพัง
เหยียบคือถ้าขึ้นบันไดมันก็พังลงมานั่นน่ะ
ปัจจุบันก็ไม่มีสิ่งของอะไรต่างๆอยู่ในนั้นแล้วก็ร้าง
ไม่มีแล้วลูกหลานเขาย้ายกันไปหมดแล้วอ่ะ
ๆครับครับครับ
เขาแต่งงานไปอยู่อเมริกากันต้องผมก็ต้องรู้จักนามสกุลหนึ่งผู้หญิงนะ
ฮะ
รุ่นน้องๆคุณพ่อผมอ่ะเขาก็แต่งงานกับ
ฮะ
ทูตคนหนึ่งก็ไปคือลูกหลานเขาก็จายไปหมดแล้วไม่มีอ่ะเขาแบ่งกันไปหมดแล้วตรงนี้เขาไม่ได้สนใจอะไรแล้วอ่ะ
ครับ ครับ
เขาไม่บูรณะเลยไงเขาก็ปล่อย
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจทำไมเขาปล่อยอย่างนั้นไง
ก็อาจจะ
แล้วคุณออสรู้ป่ะ
โอ้ ฮะ
พี่น้องทุกคนนะถ้าคุณออสขยับไปดูตรงนู้นน่ะ พี่น้องเป็นตึกหมดนะอาคารน่ะ
ฮะ
มีแกคนเดียวแบบดวงอาภัพหน่อยเนาะเขาไม่ชอบอ่ะ
อืม ฮะ
เบื้องบนเขาไม่ชอบก็นั่นแหละก็จะต้อง แต่แกเป็นคนเก่งคุณพ่อผมบอกทำงานเก่งโอ้โหปราบเงี้ยวเงากบฏลาวแกยิงหมดน่ะ
อืม
แกบู๊อ่ะแกเป็นทหารอ่ะพูดง่ายๆ
ครับ ครับ
แล้วที่อุดรมีหนองอะไรก็ไปค้นเอาดูอ่ะชื่อแกนั่นแหละอันนั้นชื่อยศชัย
ฮะ ฮะฮะ
ชื่อยศแกแล้วแกก็เสียที่นี่ปี 2467
ฮะ
เสี
อ๋อ
ยหลังทวดผมปีหนึ่ง
ครับ
ทวดผมเสียก่อนแต่ว่าจริงๆคือมีพ่อคนเดียวกันแต่ว่าคนละแม่
ฮะ
ใช่ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องนี้ว่าเชือกห้อยสองข้างป้าออสแล้วก็ตัวค้ำให้เสียชีวิตก็คือ แผ่นไม้ที่กั้นเวทน่ะ
ฮะ
แล้วมันได้ยินว่าแม่มันส่ง สังวานมาให้ก็เอาคล้องกัน
ครับ เออ
แล้วสร้อยที่กำลังจะเอาไปอ่ะก็กระเด็นออกมาจากผ้าเขาบอกผ้าผ่อนหลุดหมดเลยนะผ้าแถบก็หลุดเห็นหน้าอกหมด
ฮะ
แล้วก็แต่สร้อยกระเด็นออกมาและไอ้เด็กที่มันจะไปเข้าเวทตอนเช้ามันก็กรี๊ดไง
สุดท้าย ฮะ สุดท้าย อืม คนก็รู้หมดว่า
มันก็บอกอุ้ยคนผูกคอตายอะไรอย่างเงี้ย
เป็น คนก็รู้หมดว่าเป็นคนขโมยนะพี่แทน
ก็ไอ้พ่อแม่ไอ้เด็ก ลาว กับแม่นี่ก็เคยเสียชีวิต
ฮะฮะ
ตอนนี้พระเขาเรียกอะไรนะตรงบางขุนพรหมพระวัดหลวงพ่อโตวัดบางขุนพรหมใช่ไหม
ครับ
แกก็มาทำพิธีทำบุญลูกชายคนโตแก นิมนต์มาแกก็บอกเลยว่า รู้ไหมพ่อท่านน่ะเขาโกรธมากไปขโมยฝาโกรธเขาถึงฆ่า
นี่คือคำพูดของสมเด็จพระพุทธจารย์โตถูกไหมพี่
ใช่
อืม
เขาบอกเลยว่าไปขโมยโกรธท่านฝาโกรธที่เอาไปแล้วมันคืนมาไม่ได้แล้วเพราะว่า มันถูกขายไปที่ฝั่งนู้นที่มันเอาไปทำมนกีใหญ่ของมันน่ะ
อืม ฮะฮะ
มันไปแลกไงเพื่อให้ได้สิ่งนี้มาแต่ปรากฏมันน่ะไม่สำเร็จมันจะมาเอาลูกชายคนโตเขานี่แหละที่เป็นเจ้าของสถานที่เนี้ย
ฮะ ฮะ ฮะ
มันคิดใหญ่ขนาดนั้นนะแต่ปรากฏมันก็เละ
ฮะ เอาไป
เหมือนกับมนเสื่อมหรือไงไม่รู้กลายเป็นเละเทะ
อืม ไม่ใช่มนต์เสื่อมหรอกพี่
ไปนอนกับผู้ชายทั่วไปหมดเลยอ่ะ
ดันเอาไปเทสที่ตลาดนัดอะเด
แค่นั้นแหละแล้วตกกลางคืนมันก็ออกจากที่นั่นปีนรั้วอะไรออกนะ
ฮะ
แล้วมันก็ไปแถวนั่นน่ะริมคลองหลอดนั่นน่ะไปเรื่อยเปื่อยมันก็เลยเป็นต้นตำรับของคำว่าผีขนุนพ่อมบอก
ฮะ ฮะ ฮะฮะฮะ
นั่นแหละที่เขาเรียกกันล้อเล่นผีขนุนผีเนี่ยมาจากไอ้เด็กคนนี้แหละไอ้มณีนี่แหละ
ฮะ
ทำมนกีใหญ่แล้วมนแตกไง
ฮะ
ตอนได้บอกไหมมันเข้าตัว
ครับ ครับ
มันก็กลายเป็นแบบเหมือนฮิสทีเรียไปเลยอ่ะขาดผู้ชายไม่ได้
ก็อาจจะไป ผิดอะไร
ใช่ตกกลางคืนก็ต้องออกไป
ฮะโอ้โอเคพี่แทนหายคิดถึง
อืม
โอเคครับพี่แทนกราบขอบพระคุณมากครับพี่แทนครับ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เรื่องเล่าสุดช็อก สนับสนุนโดย
จุ๊บไลเกอร์
พอได้ลอง นมถั่วเหลืองแท้เต็มเมล็ด มันช็อก ช็อกโกแลตเข้มข้น แลคตาซอยรสช็อกโกแลตสูตรใหม่ น้ำตาลน้อยลง อร่อยมาก